เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบหกนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ ราชทัณฑ์รายงานยอดผู้ต้องขังติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ แปดร้อยสี่สิบสอง ราย พร้อมเผยเตรียมฉีดวัคซีนในผู้ต้องขังทุกรายเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดค่ะ นายอายุสินทพันธ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์แถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในเรือนจำทั่วประเทศ ล่าสุดวันนี้พบผู้ต้องขังติดเชื้อรายใหม่จำนวน แปดร้อยสี่สิบสอง ราย รักษาหาย สามร้อยสิบเก้า ราย อยู่ระหว่างการรักษาจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบเก้า ราย ซึ่งขณะนี้พบผู้ติดเชื้อแล้วในเรือนจำทั้งหมด สิบสอง แห่ง คือโดยเรือนจำกลางเชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สี่ ราย เรือนจำพิเศษกรุงเทพพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่ง ราย ทัณฑสถานหญิงกลางพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สิบเจ็ด รายเรือนจำกลางคลองเปรมพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ราย เรือนจำพิเศษธนบุรีไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม มียอดสะสมที่อยู่ระหว่างการรักษา สองพันแปดร้อยสามสิบ ราย เรือนจำกลางฉะเชิงเทราพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ ยี่สิบ ราย ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สามสิบแปด ราย เรือนจำจังหวัดนนทบุรีพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สิบแปด ราย และเรือนจำกลางบางขวางพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองร้อยสิบ รายเรือนจำพิเศษมีนบุรีไม่พบเพิ่มเติมในวันนี้ เรือนจำกลางสมุทรปราการไม่พบเพิ่มเติมในวันนี้ และทัณฑสถานหญิงธนบุรีพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ ห้าสิบเก้า รายค่ะ ปัจจุบันมีการตรวจเชื้อในผู้ต้องขังแล้วจำนวน สามหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ราย ส่วนความคืบหน้าในการจัดหาวัคซีนตามที่ได้รับแจ้งยืนยันจากกระทรวงสาธารณสุขว่าพร้อมฉีดวัคซีนโดยเริ่มจากกลุ่มผู้ต้องขังที่ยังไม่ติดเชื้อผู้ต้องขังกลุ่มเสี่ยง เช่น ผู้สูงอายุ มีโรคประจำตัว ซึ่งขณะนี้ได้ดำเนินการฉีดวัคซีนในเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในเรือนจำและทัณฑสถานเขตกรุงเทพมหานครไปแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม ราย จากทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ราย สำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในส่วนภูมิภาคจะเป็นการดำเนินการโดยสำนักงานสาธารณสุขในพื้นที่ค่ะ ต่อกันที่ภาคธุรกิจเชื่อมั่นวัคซีนโควิด สิบเก้า ช่วยลดจำนวนผู้ติดเชื้อกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศให้กลับมาฟื้นตัวค่ะ นายทศพล ทังสุบุตร อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกที่ สาม ส่งผลกระทบต่อทุกภาคส่วน โดยช่วงเวลาที่ผ่านมาภาคธุรกิจอยู่ระหว่างการฟื้นฟูให้กลับมาเข้มแข็งและกำลังดำเนินไปได้ด้วยดี แต่เมื่อการแพร่ระบาดระลอกใหม่เกิดขึ้นทำให้บางธุรกิจต้องหยุดชะงักลงไม่สามารถเดินต่อไปได้และบางธุรกิจต้องหันกลับมาทบทวนแผนการฟื้นฟูใหม่เพื่อให้สอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบันมากที่สุดขณะที่ลูกจ้างในองค์กรธุรกิจหลายรายต้องถูกเลิกจ้างหรือลดเงินเดือน โดยภาคธุรกิจให้ความสำคัญและแสดงความเชื่อมั่นต่อการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ว่า วัคซีนจะเป็นตัวแปรและตัวช่วยสำคัญที่จะช่วยลดจำนวนผู้ติดเชื้อลงและสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศให้กลับมาฟื้นตัวเร็วขึ้นโดยภาครัฐกำลังเร่งฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมประชาชนทั่วประเทศให้ได้มากที่สุดตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ ปิดท้ายกันที่ตม.จังหวัดนครสวรรค์ไล่ล่าระทึกตามรวบสองหนุ่มไทยรวมหัวขนต่างด้าวชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองรวมหกสิบคนค่ะ พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสตม.แถลงผลการตั้งจุดตรวจสกัดกั้นการลักลอบเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวเข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศบริเวณถนนพหลโยธินขาเข้ากรุงเทพมหานครตำบลย่านมะสีอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์โดยตม.จังหวัดนครสวรรค์ได้ทำการจับกุมตัวนายสมศักดิ์พร้อมของกลางรถยนต์กระบะบรรทุกจำนวนหนึ่งคันและโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องพร้อมแรงงานผิดกฎหมายจำนวนยี่สิบแปดคนและได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทางหลวงสี่กองกำกับการหนึ่งกองบังคับการทางหลวงทำการสกัดจับกุมนายคมสันพร้อมของกลางรถยนต์กระบะบรรทุกจำนวนหนึ่งคันและโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องพร้อมแรงงานผิดกฎหมายจำนวนยี่สิบห้าคนรวมผู้ต้องหาคนไทยสองคนแรงงานต่างด้าวห้าสิบสามคนค่ะจากการสอบปากคำผู้ต้องหารับสารภาพว่ามีผู้ว่าจ้างให้เดินทางไปรับแรงงานต่างด้าวทั้งห้าสิบสามคนลักลอบเดินทางไปทำงานในพื้นที่จังหวัดปริมณฑลขณะนี้อยู่ในระหว่างการสืบสวนขยายผลจับกุมเครือข่ายผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายเหตุเกิดบนถนนสาธารณะหมู่บ้านลำร้องหมู่สองตำบลแม่ต้านอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากเบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาซ่อนเร้นหรือช่วยเหลือด้วยประการใดๆให้คนต่างด้าวเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายพ้นการจับกุมฝ่าฝืนข้อบังคับตามมาตราเก้าแห่งพรกบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินและฝ่าฝืนคำสั่งผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์คือห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวเข้าพื้นที่ฝ่าฝืนข้อบังคับตามมาตราเก้าแห่งพรกฉุกเฉินด้วยค่ะ จบการเสนอข่าว สิบหกนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.